ครับคุณธานี
สวัสดีครับ สำหรับท่านที่ไม่รู้จักผมขออนุญาตแนะนำตัวเองนะครับผมธานีตรีวัฒนาวงศ์ ผมเป็นยูทูบเบอร์สำหรับ ดี บี ซัวเถานะครับท่านที่ยังไม่รู้จัก ดี บี ซัวเถาก็ search เข้าไปดูครับว่าคือผมเป็นช่องจีนแล้วก็โปรจีนแล้วก็อวยจีนเราก็พูดชัดเจนเพราะชื่อมันก็บอกอยู่แล้วแต่สิ่งที่ผมจะคุยวันนี้เนี่ยมันเป็นเรื่อง อี วี ซึ่งมี ความถนัดส่วนตัว ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการเมืองไม่ได้เกี่ยวอะไรกับภูมิรัฐศาสตร์ที่ผมเคยพูดอยู่ทุกวันนะฮะคราวนี้ตลาดเดี๋ยวผมตื่นเต้นนิดหน่อย เพราะปกติผมจะพูดกับกล้องไม่ได้พูดกับคนนะครับฉะนั้นก็เลยอาจจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ สิ่งที่จะผมจะพูดต่อไปนี้ก็สิบห้านาทีเนี่ยเป็นตลาดรวมของ อี วี นะฮะตอนนี้ อี วี จีนเนี่ยจริงๆแล้วมีตลาดประมาณสัก หนึ่งล้านล้านเหรียญนะครับก็จะเป็นของ อี วี จีนประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้นะครับ อันนี้คือยอดขาย top สิบห้า แบรนด์ในโลกนี้ตอนนี้ก็มีอยู่ บี วาย ดี เมื่อสักครู่ก็ได้ทราบแล้วนะว่าเป็นอันดับหนึ่งอันดับสองก็ Tesla ส่วน สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นี่ก็ดูกันเองนะครับ ตอนนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้เราจะเปรียบเทียบยอดขายของจีน ยุโรป จีนและยุโรปเนี่ยเป็นคู่แข่งที่สำคัญนะครับสำหรับการผลิต อี วี ที่ผมไม่พูดถึง Tesla ก็เพราะว่า Tesla เนี่ย เป็นแบรนด์อเมริกันนะฮะที่มียอดขายอยู่ในอเมริกาซึ่งค่อนข้างมากแต่ว่าตลาดทั่วโลกนี่ยังไม่ค่อยไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะฮะ อันนี้ก็คือสิ่งที่เราต้องรู้ด้วยนะฮะว่าตอนนี้ อี วี กับไฮบริดเนี่ยในเดือนตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ย มันมียอดขายประมาณ เจ็ดแสน คันนะฮะแล้วก็มียอดส่งออกประมาณสามล้านอันนี้คือยอดรถยนต์นั่ง สามแสนเก้าหมื่น คันนะฮะ จากยอดรถทั้งหมดสองล้านคัน อันนี้คือยอดที่เราต้องทราบเข้าใจก่อนว่ามันเป็นตลาดมันเป็นแบบนี้ประเทศที่จีนน่าจะเข้าไม่ได้คืออินเดียเพราะอินเดียไม่รับเลยครับรถจีน แต่มีแบรนด์ เอ็ม จี ที่อยู่ในประเทศจีนอยู่แล้วเนี่ย made in India นะครับอันนั้นอีกส่วนหนึ่งแต่ว่าถ้าส่งออกไปอินเดียนี่แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะฮะอเมริกาก็เหมือนกันก็มีกีดกันการค้าอยู่ อี ยู ก็กำลังจะเริ่มเริ่มจะกีดกันนะฮะเริ่มจาก สิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะปีหน้าจะเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเขามีมาตรการตอบโต้นะฮะ ประเทศไทยก็จะมี อี วี จีนอยู่ประมาณหกยี่ห้อที่เข้ามานะครับทุกท่านอาจจะรู้อยู่แล้วเราจะไม่พูดถึงมันแต่เราจะบอกว่า แบรนด์ที่ยังไม่มาอีกเป็น ยี่สิบสามสิบ แบรนด์นะครับ อี วี จีนที่จะมาในประเทศไทยในอนาคตอันใกล้นี้ แล้ว International นี่ก็จะมีประเทศที่ อุดหนุนอยู่ก็คือจีนนอร์เวย์ไอซ์แลนด์ออสเตรเลียซึ่งเป็นประเทศที่มีการอุดหนุนทางภาษีนะฮะที่เป็น นโยบายโปรโมชั่นและประเทศที่มีโอกาสที่จะติดตั้งสถานีชาร์จไฟฟ้าเนี่ย ก็มีสี่ประเทศเนี่ยที่จะต้องมีการทุ่มทุ่มทุ่มกันอย่างหนัก อันนี้คือผลกระทบ ของประเทศไทย ก็คือ ยอดขายที่เกิดขึ้นเนี่ยโตโยต้า อีซูซุฮอนด้ามิตซูมาสด้านิสสันเนี่ยซูซูกิซูบารุนี่คือ แปด ยี่ห้อที่เป็นรถญี่ปุ่นในประเทศไทยที่มียอดขาย แปดอันดับนะครับ ที่ผมเอาโชว์ตัวนี้มาให้ดูก็คือว่า ตอนนี้ มอเตอร์โชว์หรือมอเตอร์เอ็กซ์โปเนี่ยมันมียอดขายทั้งหมดประมาณ ห้าหมื่น คัน เป็นรถญี่ปุ่นประมาณ สองหมื่นห้าพัน เป็นรถจีนประมาณ สองหมื่นห้าพัน แต่ในรถญี่ปุ่น สองหมื่นห้าพัน เนี่ยมันเป็นปิกอัพสักครึ่งหนึ่งฉะนั้นเราก็คิดว่า passenger car จริงๆ แล้วญี่ปุ่นมีแค่ หมื่นสองพัน รถจีนมี สองหมื่นห้าพัน ฉะนั้นจะรู้ว่าใน Motor Expo เนี่ยจีนขายได้เยอะกว่าญี่ปุ่นถึง หนึ่ง เท่านะฮะถ้ามองในแง่ของเอาปิกอัพออกไป เพราะปิกอัพไม่มีไฟฟ้านะครับ เราพูดถึง passenger car อย่างเดียว เจ้าที่น่ากลัวก็คือมิตซูบิชิ มาสด้านิสสันซูซูกิและซูบารุเนี่ย ยอดตกลงประมาณลบยี่สิบถึงสามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ปีนี้นะครับสิบเดือนที่ผ่านมาเนี่ยยอดขายตกลงประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ที่ยังอยู่เหลือยอดรอดอยู่ก็คือโตโยต้าอีซูซุแล้วก็ฮอนด้าสามเจ้านี้ ยอดขายตกไม่มาก ตกไม่มากหมายความว่าเขาตกนิดหน่อยนะครับอีซูซุอาจจะตกไปสักห้า ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์โตโยต้าตกไปประมาณสักสี่เปอร์เซ็นต์ ฮอนด้ามียอดขายขึ้น เพราะว่าเหตุผลก็คือมีรถรุ่นใหม่ออกมา แล้วก็ปีที่แล้วเนี่ยมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการทำชิปนะครับ ก็เลยปีที่แล้วรู้สึกส่งส่งมอบไม่ได้ แต่ปีนี้ส่งมอบได้เต็มที่ก็เลยมียอดขายค่อนข้างดี เป้าหมายในการทำให้รถจีน อี วี จีนเนี่ยชนะ Tesla ชนะโฟล์คสวาเกนชนะอะไรพวกนี้ มันก็ขึ้นอยู่ในตลาดจีนครับ เพราะเหตุผลเดียวคือตลาดจีนมีรถผลิตอยู่ทั้งหมด ยี่สิบหก ล้านคัน นะฮะเป็น บี อี วี หรือแบตเตอรี่เนี่ยสามล้านคันนะฮะซึ่งตัวนี้มันทำให้ยอดขาย อี วี จีนมันมาก แต่จริงๆแล้วในตลาดโลกจริงๆแล้วมันไม่ได้เยอะเท่าไหร่หรอกครับยกตัวอย่างเช่นที่ยุโรปนี่ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ตอนนี้จะขึ้นมาเป็น แปดเปอร์เซ็นต์ในปีนี้นะครับ มันก็จะใช้เวลาอีกกว่าจะสู้กัน อีกหลายปีนะครับ ถึงจะมีตลาดที่เพิ่มขึ้น และจะมีการกีดกันทางการค้าที่จะเกิดขึ้นแน่ๆในอนาคต ฉะนั้น บี อี วี จีนเนี่ยไม่น่าจะไม่น่าจะครองตลาดโลกได้ เพราะจีนมีข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือว่า เขาจะโดนกีดกันการค้านะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาทุ่มตลาด พอทุ่มตลาดปุ๊บตลาดก็จะปิดอย่างเช่นอินเดียเป็นต้น อินเดียเนี่ยจีนแทบเข้าเข้าไม่ได้เลยนะฮะ ฉะนั้นโอกาสที่เขาจะขยาย market share ในตลาดอินเดียก็ไม่มีนะฮะ ฉะนั้นสิ่งที่เรา จะเห็นในอนาคตคือ อี วี จีนเนี่ย จะต้องมีการปรับตัวอีกมากมายนะครับ โดยเฉพาะราคา ราคา อี วี จีนเนี่ยจะต้องลงไปอีกนะฮะ พอลงไปปุ๊บ มันก็จะเจอปัญหาคือกำไรน้อยนะฮะ พอกำไรน้อยในการขยายตลาดก็จะยากขึ้น แล้วอีกอย่างที่สำคัญก็คือ Tesla จะออกมาแข่งนะฮะ Tesla จะออกโมเดลสองมาแข่ง ซึ่งราคา Tesla เนี่ย สองหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ต่อคันเนี่ย จะต้องออกมาแน่ๆในปีหน้าเนี่ย ฉะนั้นโอกาสที่จะมาแข่งขันกับ อี วี จีนก็จะมีสูง เอ่ออยากให้มอง อี วี จีนเนี่ย เป็นภาพของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศจีน คือพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศจีนเป็นชื่อนะครับ แต่จริงๆแล้วเขาคือคนที่ควบคุมทั้งหมดในประเทศจีน ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อสักครู่นี้พูดถึงว่า Tesla Tesla คือบริษัทเอกชนบริษัทเดียวในในอเมริกา แล้วก็ Tesla ก็ยังมียอดขาย Market Share ในอเมริกา ผมว่าอย่างมากก็ สิบเปอร์เซ็นต์นะฮะ แต่ว่า อี วี จีนเนี่ยคือคำสั่งของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศจีนว่าจะต้องรวมกลุ่มกัน แล้วก็ออกตลาดโลกนะครับ อันนั้นคือสิ่งที่ทุกคนอาจจะมองไม่เห็นว่า อี วี จีนนี่มีพลังอำนาจตรงไหน Supply Chain เขา Supply Chain หมายความว่าไงครับ แบตเตอรี่เนี่ยเขาสามารถจะควบคุมแบตเตอรี่ทั้งโลกได้ แล้วถามว่า Tesla มีโรงงานแบตเตอรี่ตัวเองไหมกำลังจะสร้างอยู่โตโยต้ามีแบตเตอรี่ตัวเองไหมกำลังทำอยู่ นะฮะแล้วสิ่งที่เป็นหัวใจของรถ อี วี คือแบตเตอรี่นะฮะประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์คือราคาแบตเตอรี่ แล้วส่วนอื่นๆล่ะ ส่วนอื่นๆ power train ระบบควบคุมอะไรพวกนี้ล่ะ จีนก็มีทุกอย่างที่ครบถ้วนใน supply chain ตัวนี้ เพราะว่าเขามี การวิจัยพัฒนาของตัวเองนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอ่อที่เมื่อสักครู่นี้พูดถึง autopilot ใช่ไหมครับ จีนมีทุกยี่ห้อเลยครับ ทุกคนอาจจะไม่รู้นะครับ รถจีนตรงนี้มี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 ทุกคันเลยนะครับ แต่เขาไม่ได้เอามาขาย เพราะถ้ายิ่งขายยิ่งแพงไงฮะเขาก็ตัด option ตรงนี้ออกไป ตอนนั้นผมไป XPeng เนี่ยเขาก็เอาทำให้ทำให้ดูนะครับ มันก็เหมือน Tesla เมื่อกี้นี่เป๊ะเลยฮะนีโอก็มีครับ แม้กระทั่งเปิดจริง automotive ก็ยังมีเลยครับ เมื่อวานเมื่อวานนี้เขาส่งมาให้ผมดูนี่คือเหมือนเด๊ะเลย คือมันไม่ได้ยากนะครับไอการทำ automation หรือว่าการทำอะไรเนี่ยแต่จะทำให้มันปลอดภัยเนี่ยยากมาก ผมขอฝากคุณ Tesla ไปเมื่อสักครู่นี้นะฮะเขาพูดถึง auto
ครับ
automation สองล้านคันครับ Tesla เรียกกลับ ไม่เห็นพูดถึงมาเลย
อืม
ชนไปถึง ท้ายเขาครับตายเลยครับ อันนี้เขาเรียกกลับมา สองร้อย คัน แล้วถามว่าเชื่อถือได้ไหม แล้วประเทศไทยสมมติว่าเอารถมาวิ่งที่ประเทศไทยเนี่ย ถามว่าวิ่งได้ไหม ถ้าคุณวิ่งมาเมื่อไหร่ตำรวจจับทันทีเลยครับ เพราะว่าเหตุผลก็คือมันผิดกฎหมาย อันนี้จะทำยังไงล่ะมันจะเกิด นี่อาจจะพูดเลยไปแล้วป่ะ <laughs> ก็เป็น
ได้ครับได้เชิญกันเลยได้ครับอ่าได้ครับทางนี้เชิญครับ
งั้นสรุปแล้วสรุปตรงคำถามนี้ก่อนนะฮะว่า supply chain ของจีนนี่แข็งแรงมาก แล้วเขาผลิตรถมากที่สุดในโลก ยี่สิบหก ล้านคัน ชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยครับเขาทำได้ถูกนะครับ เพราะเขาผลิตจำนวนมากนะฮะต้นทุนเขาต่ำ เอาแค่ง่ายเลยฮะลักษณะว่าการทำงานของจีนเนี่ยทำงานเป็นทีมครับเขาไม่ได้ทำงานเห็นเห็นเข้ามาประเทศไทยเนี่ยนะเขามีสมาคม อุตสาหกรรมรถยนต์จีนในประเทศไทยนะครับ จริงๆแล้วเรื่องเทคโนโลยีนี่ผมว่ามันเป็นเรื่องที่ทันกันนะตอนนี้ผมว่าเทคโนโลยีจีนในเรื่องการสื่อสารเนาะชนะตะวันตกไปตั้งนานแล้วอะตอนนี้ถามว่าในประเทศจีนเนี่ยมี ห้าจี อยู่ที่ที่กี่กี่กี่ฐาน ประมาณสองล้านสองล้านฐาน แล้วถามว่าที่อเมริกามี ห้าจี กี่ฐาน หรือประเทศไทยมี ห้าจี กี่ฐาน เพราะว่าการใช้ autonomous car เนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดคือการสื่อสาร เพราะว่าที่ประเทศจีนเขาใช้ LiDAR เนี่ยเหตุผลก็คือว่าเขามีฐาน ห้าจี อยู่ทุกทั่วทุกทั่วหัวระแหงเขาเลยสามารถทำ ห้าจี ได้ แล้วก็เอา ห้าจี เนี่ยควบคุม autonomous car ซึ่งมันไม่เหมือนกับ Tesla ลักษณะการมันไม่เหมือนกันเลย ฉะนั้นเทคโนโลยีตัวนี้มันสำคัญที่สุดในการที่จะควบคุม autonomous car ฉะนั้นเราก็ลองมองคิดว่าเทคโนโลยีจีนตัวนี้หัวเว่ยหัวเว่ยผลิตรถยนต์นะฮะเสี่ยวมี่ก็ผลิตรถยนต์อาลีบาบาก็ผลิตรถยนต์นะฮะ XPeng NIO พวกนี้มาบริษัท tech ทั้งหมดเลยครับไม่ใช่บริษัทรถยนต์เลยครับเขาไม่ได้ผลิตรถยนต์นะครับเพราะว่าเขาจ้างเขาอื่นคนอื่นผลิตหมดเลย แล้วก็เอามาใส่ซอฟต์แวร์เขาเท่านั้นเอง แต่เขาผลิตรถเป็นยี่ห้อหัวเว่ยเป็นยี่ห้อเสี่ยวมี่เหมือนกับมันรถ Apple นั่นแหละครับทั้งนี้สิ่งว่าเทคโนโลยีตัวนี้มันทันกันตั้งนานแล้ว ชนะไปตั้งนานแล้ว แต่คนยังนั่งนั่งนั่งคิดของตัวเองว่าตัวเองเก่งอยู่นะฮะฉะนั้นสิ่งต้องมองว่าเทคโนโลยีอวกาศก็สำคัญอีกหน่อยดาวเทียม ดาวเทียมของจีนคือไปโตนะฮะตอนนี้ยิงไปทั้งหมด สองพัน ดวงแล้วจะยิงอีกตั้งหมื่นดวงคราวนี้พอมีเทคโนโลยีตัวนี้เข้ามาอีกเนี่ยเป็น หกจี หกจี หมายความว่าไงครับมันจะควบคุมทั้งประเทศจีนเลย ในการที่จะดูแลรถทุกคันเลย รถทุกคันจะควบคุมด้วยดาวเทียม ก็จะมีความ safety กว่า ถ้ารถวิ่งเนี่ยโดย autonomous car เอาง่ายๆนะฮะคุณนั่งเครื่องบินเนี่ยมันมีระบบ autopilot แล้วคุณแล้วก็ autopilot ของเครื่องบินเนี่ยนะถ้าเขาบอกว่าเครื่องบินลำนี้ไม่มีคนขับ ไม่มีกัปตัน แล้วให้คุณขึ้นเครื่องบินลำนั้น คุณจะขึ้นไหม ไม่มีใครขึ้นหรอกครับใช่ไหมฮะดังนั้นรถยนต์ก็เหมือนกัน ถ้าคุณมีรถยนต์ที่ไม่มีคนขับ แล้วคุณขึ้นไปนั่งรถคันนั้นน่ะ คุณจะกล้าขึ้นไหม ผมว่าคนไทยก็ไม่มีใครกล้าขึ้นหรอกครับ แต่ว่าที่ประเทศจีนเนี่ยตอนนี้แท็กซี่ไร้คนขับเนี่ย ให้บริการอยู่เมืองใหญ่ทุกเมืองครับเซินเจิ้นกวางเจาเซี่ยงไฮ้ปักกิ่งมีหมดเลยครับ ตามถูกต้องตามกฎหมายด้วย แล้วก็วิ่งจริงครับ นั่งจริงครับไปนั่งได้ครับทำไมเขากล้านั่ง เพราะมันความเร็วมันต่ำนะฮะความเร็วมันกำหนดไว้ แล้วเขามีแผนที่คุมไว้เฉพาะผังเมืองตรงนั้นเท่านั้นเองที่วิ่งได้ที่อื่นวิ่งไม่ได้เลย แล้วมันการันตีความปลอดภัยแล้ว เพราะว่าเหตุผลคือเขาคุมด้วย ห้าจี จริงไม่เกี่ยวหรอกครับ เพราะว่าระบบโครงสร้างนี้เป็น infrastructure ถามว่า ให้รัฐบาลจีนมาสร้างถนนให้ประเทศไทยไหมให้ให้บริษัทรถยนต์มาสร้างถนนให้ประเทศไทยไหมรัฐบาลไทยก็ต้องสร้างเองใช่ไหมฮะระบบ infrastructure นี้ก็เหมือนกัน ถ้ามันมีกฎข้อหนึ่งว่าจะสามารถใช้รถ autonomous car ในประเทศไทยได้ มันต้องมี infrastructure โดยรัฐบาลอยู่แล้วครับ เอกชนที่ไหนเขาจะลงทุนครับ ก็เหมือนว่าคุณคุณจะติดไฟ ริมทางเนี่ยคุณจะให้จะให้บริษัทเอกชนมาติดไหมมันก็ต้องรัฐบาลติดอยู่ดี อันนี้ก็เหมือนกันครับว่า แต่ว่ามันจะมีคนรับเหมาไงครับถึงว่าบริษัทได้รับสัมปทานไปทำ autonomous car ทั่วประเทศไทย คุณจะต้องใช้สัญญาณ ห้าจี ระบบระบบบริษัททรูจะต้องติดตั้งระบบนี้ให้หมดครบถ้วน แล้วก็มารับสัมปทานแล้วมาตรวจสอบความปลอดภัย แล้วมาวางมาตรฐาน ประเทศไทยว่าต้องมีตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ถึงจะเปิดได้ ยกตัวอย่างเช่นตอนนี้จีนร่วมมือกับไทยนะครับ เปิดสถาบันวิจัย อี วี ของจีนและไทยเป็นที่สี่ของโลกนะครับที่ประเทศไทยเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว นะฮะซึ่งตัวนี้แหละจะเป็นคนกำหนดมาตรฐานแล้วเขาถ้ามี autonomous car จะต้องทำอย่างไรและให้สัมปทานกับ บริษัทไหนมาทำ ซึ่งก็ต้องเป็นบริษัทที่ได้รับสัมปทานจากประเทศจากรัฐบาลไทย แล้วก็มาลงทุน infrastructure ตัวนี้แล้วก็เก็บเงินครับ คือเมื่อสักครู่นี้คุณคิดถาม อี วี ญี่ปุ่น ผมว่าเราเราเราลืมเขาไปไหมเขาใหญ่มากนะในประเทศไทยเออขอขอขอสองนาที
อ่าครับ ครับพูดถึงญี่ปุ่นนิดนึงครับได้ครับ
คือผมทำงานกับญี่ปุ่นมาตลอดชีวิตนะฮะตั้งแต่เรียนจบจนถึงบัดนี้ก็ยังทำงานกับญี่ปุ่นอยู่ แล้วผมก็เชื่อมั่นว่าญี่ปุ่นจะคืนมากลับมากับ อี วี
โอ้ครับ
อ่า ฉะนั้นทุกคนถ้าอยากจะรักญี่ปุ่นก็รอนะฮะสามปีเขาจะมา แต่มาเนี่ยอาจจะไม่ได้ดังหวังมากนัก อาจจะ มันอาจจะแพงหน่อยนึง อาจจะด้อยหน่อยนึงในเรื่องเทคโนโลยี แต่เขามาแน่ และเขาไม่มีทางเลือกที่จะไม่มานะฮะเขาต้องมาแน่ ฉะนั้นเรารอดูว่าตอนนั้นจะมีสงคราม อี วี ของจริง ถ้า Tesla มาด้วยนะ
ครับ
ญี่ปุ่นมาด้วยนะ เราจะ happy กันมาก เพราะว่ารถมันจะถูกมาก
เรียกว่าสามก๊กแล้วนะ
สามก๊กครับสามก๊ก อี วี ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้คือว่าทุกคนอย่าเพิ่งเหลิงกับ อี วี จีน มันยังมี อี วี ญี่ปุ่นอยู่ แล้ว อี วี ญี่ปุ่นเนี่ยผมมั่นใจอย่างหนึ่งว่าในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยจะไม่ work อี วี จะไม่ work แต่ว่าในต่างประเทศเนี่ยเขาจะ work เพราะว่าเขาเหตุผลก็คือว่าถ้าเขาไม่ work เขาก็เจ๊งอ่ะ
Welcome to the future นะครับ
ผมว่าสิ่งที่สำคัญจริงๆ คือคุณต้องจินตนาการบนฐานความรู้
ต้องใช่จริงที่จะหวดอ่ะ เพราะไม่งั้นถ้าเราหวดผิดเราเจ๊งไง
สามขั้วอำนาจนี้คือโอกาสในการลงทุนของเราในอนาคต ถามตัวเองอยู่เหมือนกัน มันฝีมือหรือฟลุกวะ
ฟลุกพี่
ใช่
ผมก็จะบอกให้พี่ๆคนไทยจำสามคำกลับบ้าน ว่าโอกาสที่สำคัญที่สุดคืออะไร
ผมว่าวันนี้เราอยู่ใน inflection point ของการโตของรถ อี วี อย่างเห็นได้ชัด
เป้าหมายในการลงทุนของเราคืออะไร
ฉะนั้นสิ่งที่เราจะเห็นในอนาคตคือ อี วี จีนเนี่ยจะต้องมีการปรับตัวอีกมากมายนะครับ โดยเฉพาะราคา